ครับรีวิว วัสดุ แบตเตอรี่ของ Delton นะครับ ซีรีส์ VR นะครับมาใช้กับ ตัวสว่านไฟฟ้าเป็นตัวบล็อกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ นะครับนี่แบตเตอรี่มีอยู่แล้ว นะมีอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่ไปสั่งเพิ่มมา พอถ้าใช้งานจริงๆก็ไม่พอลูกเดียวไม่พอนะครับก็สั่งเพิ่มมา ครับก็มาดูกันตัวนี้ เดี๋ยวแกะเลยนะ ครับ แกะกล่องเลย ราคาก็315บาทนะครับแล้วก็ได้ส่วนลดจาก Shopee เหลือ298บาทนะครับ นี่ก็คือของที่ได้มานะครับก็ไม่มีซีลไม่มีซีล bubble ไม่มีอะไรเลย ใส่กล่องมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยใส่กล่องมาอย่างนี้เลยนะไม่มีกันกระแทกนะครับเดี๋ยวก็มาดูว่าใช้งานได้ไหม นะครับ อันนี้ก็เป็น 12 แอมป์199โวลต์นะครับตัวเก่านี่จะเป็น199โวลต์เหมือนกันแต่เป็น 6 แอมป์อันนี้เป็น2แอมป์เป็น12แอมป์นะครับเรามาดูกันว่าใช้ได้ไหมนะครับก็เอาใส่แบตเตอรี่
Password.
ครับนี่ใช้ได้เป็นแบตเตอรี่แพ็คใหญ่ขึ้น ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ
โอ้ย อุ้ย
อันนี้ใส่ตัวอะแดปเตอร์เข้าไปครับมันก็เลยหัวมันก็เลยสั่นๆหน่อยนะ
พ่อครับ
ก็โอเคครับใส่ได้
ผมอยากกินส้ม
โอเคครับก็แบตเตอรี่ตัวใหญ่นะครับแบตเตอรี่ตัวใหญ่12แอมป์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง นะจากตัวเก่านะครับ เป็นซีรีส์ VR เหมือนกัน นะครับสั่งมาเพิ่มต่างหาก โอเคครับใช้ได้ครับ